น้ำมัน12เจตพูดพายตายท้องกรมนะครับเพื่อนๆพนายคุมพายนะครับเพื่อนคุมป่าช้าลั้งฝั่งนะครับเพื่อนของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับฝ่าดาลนเทียนขาวนะครับดูความเก่าของสายสินที่ปลูกนะครับเพื่อนๆพขวดนี้40กว่าปีขึ้นนะครับเพื่อนๆืน ของปูอ้วนหมอเวียงนะครับเพื่อนๆนสินางพายนี้เป็นภายท้องกลมทั้งหมดและเป็นเพื่อนหลักกันนะครับเพื่อนๆนของเก่านะครับปูอว aat, ้วนหมอเวียงครับเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเมตตาค้าขายโชคลาภดีนะครับปูอ้วนหมอเวียงครับเพื่อนๆเอามาให้ดูกันนะครับเป็นภายที่ผมมีประสบการณ์เลยเนาะ code. ชุดนี้นะสิเจดตะพูดพายนะ มาวันแรกผมก็ได้เงินก้อนเลยนะเพื่อนๆนะของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับเอามาให้ดูกันนะครับเพื่อนๆสี่กว่าปีขึ้นนะครับเพื่อนๆสิบเจตพูดพายนะครับใครสนใจก็ศูนย์เก้าสองสอนึ่มลครับเพื่อน